วันนี้อยากจะกล่าวเรื่อง คนไม่มีศาสนา เวลานี้ศาสนาในโลก มีหลายศาสนา หลายศาสนา ก็มีบางคน พูดเหมือนกันว่า ทุกศาสนาสอนให้คนทำดี คนที่พูดอย่างนี้แสดงว่าคนนั้น ไม่ได้ศึกษา ตัวบทของศาสนาจริงๆของแต่ละศาสนา การศึกษาเรื่องของศาสนานี้ให้ศึกษาจากคัมภีร์ของศาสนานั่นเลย ว่าคัมภีร์นั้นว่าอย่างไร อ่านเลยเขาแปลเป็นไทยหมดแล้ว จะเป็นศาสนาอะไรก็ได้ แปลเป็นไทยหมดแล้ว ทีนี้เราจะเห็นเลยว่าแต่ละศาสนาสอนไม่เหมือนกันหรอก เอาสมมติว่าของศาสนาพุทธกันแล้วกันนะ พระพุทธเจ้าท่านสอนก็ว่าภิกษุทั้งหลาย การฆ่าสัตว์เป็นบาป เป็นบาป คำว่าสัตว์ในศาสนาพุทธนี้ รวมหมดเลยนะ จะเป็นคน เป็นหมา เป็นแมวมดปลวก อะไรก็ตาม เป็นปลา เป็นวัว เป็นควาย อันนี้ถือว่าเป็นสัตว์ทั้งนั้น แม้เทวดาพระองค์ก็ถือว่าเป็นสัตว์ พระพรหมถือว่าเป็นสัตว์ นะถ้าใครฆ่า บาป บางที่นี่บางศาสนานะ อ่านจากคัมภีร์เขาเลยนะ เขาบอกว่าคนนี่อย่าฆ่านะ บาป แต่สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เช่นเป็ดไก่ ปลา วัวควาย สัตว์เดรัจฉานทุกชนิด พระเจ้าสร้างมาเพื่อเป็นอาหารของเจ้า พระเจ้าสร้างมาเพื่อให้เป็นทาสของเจ้า เจ้าจะฆ่าจะแกง จะทรมาน จะเล่นเป็นเป็นกีฬาศักดิ์สิทธิ์อะไรย่อมได้ นี่ศาสนาหนึ่งเขาสอนอย่างนี้ อีกศาสนาหนึ่งสอนว่า คนนี้อย่าฆ่า แต่ถ้า คนนั้นเป็นอุปสรรค ต่อศาสนาของเรา ถือว่าเป็นศัตรูฆ่าได้เลย ถ้าเกิดสงครามก็ถือว่าเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้เลย นี่อ่านย่อๆเล่าเรื่องย่อๆนะ แต่ความจริง เยอะเลย เยอะเลย นี่เอาเอาเฉพาะย่อๆที่พอที่จะเทียบความแตกต่างได้ เฉพาะแค่นี้ก็เห็นได้ว่าทุกศาสนาสอนไม่เหมือนกัน และเป็นไปไม่ได้ที่ว่าสอนให้ทำดีเหมือนกัน นั่น นี่แหละที่นี่มันเป็นอย่างนี้ บางศาสนานะ มีมีบางศาสนานะ สอนให้ คือถ้าเป็นอุปสรรคต่อศาสนานะฆ่าได้เลยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้เลย ทำสงครามได้เลย เขาจึงฆ่ากันรบกัน ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังฆ่ากันอยู่ รบกันอยู่ เรียกว่าเป็นสงครามศาสนา ทีนี้ก็มีบุคคลพวกหนึ่ง เห็นว่าเอ๊ะ เรื่องศาสนานี่เป็นเรื่องทำให้คนแตกแยกทางความคิด แต่ละศาสนาเมื่อสอนไม่เหมือนกันสอนคนละทิศคนละทาง สอนให้ทำดีก็มี สอนให้ฆ่ากันก็มี แล้วมันจะมีจริงๆสอนให้ฆ่ากัน แล้วก็ก็ฆ่ากันอยู่ทุกวันนี้ นั่นนะคนพวกนี้เห็นโทษ โอ้ศาสนานี่ เป็นทำให้เกิดความแตกแยก ดังนั้นเราไม่เอาแล้ว ไม่อยากจะวุ่นวายกับเรื่องศาสนามีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้แตกแตกแยก จึง ไม่นับถือศาสนาอะไรเลย อันนี้เรื่อง อีกอย่างหนึ่ง คนพวกหนึ่งเห็นว่า คนในศาสนานั้นทำให้ถูกต้องกับเรื่องศาสนาของตนซะเอง อย่างอย่างพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนาน่ะ ทำผิดพระธรรมวินัย พอเห็นพระภิกษุทำผิดพระธรรมวินัย ก็เบื่อหน่ายไม่ศรัทธา พอไม่ศรัทธาก็เลย ไม่ต้องนับถือดีกว่า ไม่ต้องนับถือดีกว่า นี่ก็เป็นสาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เป็นคนไม่มีศาสนา อ่านี่แหละคือสาเหตุของคนไม่มีศาสนาอาจจะมีสาเหตุอีกหลายหลายหลายอย่างนะ อ่านั้นก็ก็ก็ดูกันไป ทีนี้คนไม่มีศาสนาเนี่ยเป็นอย่างไร อ่าคนไม่มีศาสนานี่มักจะพูดอย่างนี้ว่า เราไม่ทำชั่วสักอย่างไม่ทำกฎผิดกฎหมายสักอย่าง ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ก็ดีแล้วนี่ ก็ดีแล้ว ต้องไปทำอะไรนักหนา คนที่ไม่นับถือศาสนาอะไรมักจะพูดอย่างนี้เท่านั้น มักจะพูดอย่างนี้เท่านั้นจริงอยู่ เราพูดอย่างนั้นจริงว่าเราไม่เบียดเบียนใครไม่ทำกฎหมายสักอย่าง เราอยู่เงียบๆของเราสักอย่าง ก็ดีแล้ว แต่ที่นี่เป็นอย่างนี้ ตามธรรมชาติของมนุษย์หรือสัตว์ทั่วไปนะ มันจะมีความเศร้าหมอง เศร้าหมองนี่คือกิเลส กิเลสตัณหานี่เอง กิเลสตัณหาคืออะไร คือความโลภความกำหนัด ความโกรธ ความหลง ความอิจฉาริษยา อยากดีอยากเด่น นี่แหละคือความเศร้าหมองของจิต นั่นแหละดังนั้นคนที่ไม่มี ไม่มีการคนที่ไม่ได้ศึกษาคำสอนนะจะมีอันนี้จริงๆเลย มีความกำหนัดความโลภความโกรธความหลงอิจฉาริษยา ชิงดีชิงเด่น อันนี้แหละ ถ้าทำไปแล้วก็เกิดโทษ ทำไปแล้วก็เกิดโทษ ดังนั้นผู้ที่ไม่รู้จริงๆว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ที่แน่นอนที่สุดเลยเขาจะทำสิ่งที่ ตามกิเลสของเขานั่นแหละ คือทำอะไรจะได้มากๆทำอย่างไรทำอย่างไรจะกอบโกยเยอะๆแล้วก็ลืมคิดว่า ควรอนุเคราะห์ผู้อื่นด้วย เขาไม่ได้คิด เพราะส่วนมากคิดคิดแต่ทางต่ำว่าทำยังไงเราจะได้ที่คิดว่าจะช่วยผู้อื่นนั้น ไม่ น้อยน้อย เพราะคนไม่มีศาสนานี้จะไม่รู้จริงว่าอะไรดีอะไรไม่ดี